قرآننا دستورنا، قرآننا دستورنا، قرآننا شريعتنا، جهادنا سبيلنا، جهاد.
ทุกเช้า หลังซุบฮ์ท่านนบีจะขอ อัลลอฮุมมะอินนี อัสอัลุกะอิลมันนาฟิอันวะริสกอนฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลัน โอ้อัลลอฮ์ ฉันขอต่อพระองค์ อิลมันนาฟิอัน ความรู้ที่ มีประโยชน์วะริสกอนฏอยยิบัน ปัจจัยยังชีพ ที่ดี วะอามัลันมุตะกับบะลันและอามันที่ถูกตอบรับสามอย่างที่ท่านนบีขอความรู้ที่มีประโยชน์ ท่านนบีขอความรู้หมายถึงว่าชีวิตทั้งวันของท่านนบีเนี่ยท่านนบีก็จะแสวงหาความรู้เพราะคำว่าดูอานี่มันหมายถึงความพยายามของมนุษย์คนนั้นด้วย ของเรานี่ดูอาแปลว่าคาถา บางคนมีดูอาดีเปล่าเพื่อนผมรุ่นพี่ผมแต่งงานภรรยา3 คนมีคนมาถามดูอา มีดูอาอะไรดีๆไหม ดูอาเป็นคาถาเป่าเสกผู้หญิงไปซะแล้ว นะครับถ้ามีดีผมก็จะขอแกมั่งเลยนะ แต่มันไม่มีดูอาต้นนั้นน่ะ ดูอาแปลว่าคาถาแต่ดูอาในความหมายจริงหมายถึงการที่เราขอต่ออัลเลาะห์ภายใต้ความพยายามสุดๆของมนุษย์แล้วเราต้องขอต่ออัลเลาะห์ต่อ อัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะอิลมันนาฟิอันเพราะบทดูอามันจึงสะท้อนบุคลิกหรือความต้องการของท่านนบีของมนุษย์ ที่ท่านนบีขอตรงนี้เพราะต้องการให้อัลเลาะห์ตอบรับ อิสติชาบะห์อัลลอฮ์ตอบรับถ้าอัลลอฮ์ตอบรับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงความรู้ที่มีประโยชน์ก็ไหลลงมาให้กับท่านนบีมุสลิม วะริสกอนตอยิบัน ปัจจัยยังชีพที่ดีหมายถึงการแสวงหาวัตถุการแสวงหาทรัพย์สินเงินทองต่างๆวะอามัลันมุตะกับบะลันและการงานที่ถูกตอบรับจากอัลลอฮ์ <coughs> การงานต่างๆที่เราทำไปแล้วมาจากซะกาตศีลอดหรืออะไรทั้งหมดในชีวิตของเราถ้าอัลลอฮ์ตอบรับหมายถึงสวรรค์ เพราะคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับการงานนั้นต้องเป็นคนที่มีความตักวาเท่านั้นอินนามายะตะกับบะลุลลอฮุมินัลมุตตะกีน แท้จริงอัลลอฮ์จะตอบรับการงาน ของผู้ที่มีความตักวาเท่านั้น อัลลอฮ์จะตอบรับการงานของผู้ที่มีความตักวาเพราะการที่ อัลลอฮ์ตอบรับการกระทำของใครสักอย่างหนึ่งคนนั้นเป็นชาวสวรรค์แน่นอนเลย แม้ว่าจะเอาหนามออกจากถนนถ้าอัลลอฮ์ตอบรับการงานนั้นคนนั้นเป็นชาวสวรรค์เลยพันละหมาดเป็นพันๆวักตูของเราเนี่ย <coughs> ถ้าอัลลอฮ์ตอบรับแค่วักตูเดียวเนี่ยไม่ต้องทั้งหมดหรอก วักตูเดียวได้สวรรค์เลยเรา เพราะฉะนั้น ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่อบูดัรดะบอกว่า ถ้าฉันรู้ว่าอัลลอฮ์ตอบรับการงานของฉัน ตอบรับละหมาดของฉันเพียงหนึ่งวักตู ฉันจะดีใจยิ่งกว่าสิ่งอยากจะได้สิ่งที่อยู่ในดุนยาและสิ่งที่อยู่ในดุนยานี้ทั้งหมดอีกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอินนามายะตะกับบลัลลอฮุมินัลมุตตะกีนคนที่มีความตักวาเท่านั้นที่อัลลอฮ์ตอบรับและคนที่มีความตักวาอัลลอฮ์บอกในกุรอานว่าอินนัลมุตตะกีนฟีญันนะติวะอุยูนแท้จริงคนที่มีความตักวานั้นจะอยู่ในสวรรค์แน่นอนเลยไม่ผ่านนรกเลยเข้าสวรรค์โดยตรงเลยคนที่มีความตักวาแค่หนึ่งวักตูที่อัลลอฮ์ตอบรับ ด้วยเหตุผลนี้นบีจึงขอทุกเช้า อัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะอิลมันนาฟิอันวะริสกอนตอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลัน อามันที่อัลลอฮ์ตอบรับ ขอความรู้ที่มีประโยชน์ ริสกีที่ดีอามันที่อัลลอฮ์ตอบรับทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันนะความรู้ที่ดีทำให้เราเนี่ย ความรู้ที่ถูกต้องที่มีประโยชน์ทำให้เราหาปัจจัยยังชีพที่ดีได้และอามันเราก็จะถูกตอบรับจากความรู้ที่เรามีประโยชน์ความ รู้ที่ถูกต้อง นะครับถ้าริสกีเราไม่ดีดูอาของเราเราก็ไม่รับของฮาลาลฮารอมเราไปกินของฮารอมแสวงหาปัจจัยชีพที่ฮารอมเราก็ไม่ตอบรับดูอามันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยเพราะชีวิตของท่านนบีทุกเช้าท่านนบีจะขอดูอานี้เพื่อได้รับสามสิ่งนี้เพราะดูอาของท่านนบีจะสะท้อนความต้องการของท่านนบี อัลลอฮุมะอินนีเพราะดูอาเป็นการขอมันสะท้อนสิ่งที่เราอยากได้ และท่านนบีก็เป็นแบบที่ดี ให้กับพวกเราอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะอิลมันนาฟิอันวะริสกอนตอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลัน ขอสามอย่างนี้ทุกวัน ความรู้ ปัจจัยยังชีพ และอามันที่ถูกตอบรับนั่นหมายถึงวันนั้นทั้งวันก็เป็นวันที่แสวงหาสิ่งเหล่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นหลักการนี้สำคัญมากหลักการว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการให้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับดุอาของเราเพื่อเราเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเคล็ดลับหรือฮิกมาห์ที่อยู่เบื้องหลังของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของมุสลิมในทัศนะของอิสลามนั้นชีวิตของมนุษย์จะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านการแสวงหาของเราด้วยดุอา
فطوبى للغرباء.
غرباء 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 غرباء.